เจ้าหน้าที่ตำรวจกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจหรือบก.ปอส.นำกำลังบุกตรวจค้นบ้านหลังหนึ่งภายในซอยอิสรภาพ 31 แขวงวัดอรุณเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพมหานครจากการตรวจค้นในครั้งนี้พบมีการซุกซ่อนบุหรี่นอกนำเข้าจำนวนมากสืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามทราบว่านายภัทรพลผู้ต้องหามีพฤติกรรมลักลอบจำหน่ายสินค้าประเภทบุหรี่นำเข้าหลากหลายยี่ห้อซึ่งเป็นสินค้าที่มีแหล่งมาจากต่างประเทศให้กับบุคคลโดยทั่วไปและไม่ได้เสียภาษีโดยมีการอ้างกับลูกค้าว่าสินค้าที่นำมาขายมาจากต่างประเทศและเสนอขายในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดซึ่งจากการตรวจสอบสินค้าพบว่าไม่ปรากฏตาหรือฉลากเกี่ยวกับตัวสินค้าว่าสินค้าชนิดใดหรือใช้งานอย่างใดหรือสัญลักษณ์ที่ระบุว่าผ่านตัวแทนนำเข้าในประเทศไทยแต่อย่างใดทำให้เจ้าหน้าที่เชื่อว่ามีการลักลอบนำเข้ามาในประเทศแบบผิดกฎหมายการตรวจค้นในครั้งนี้นายภัทรพลผู้ต้องหาเป็นผู้นำตรวจค้นเมื่อตรวจยึดของกลางได้จึงเชิญตัวมาให้ปากคำและแสดงเอกสารที่เกี่ยวข้องพร้อมตรวจยึดของกลางนำส่งพนักงานสอบสวนกองกำกับการ 2 กองบังคับการปอส.เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ